ไม่ได้มีความ ประสงค์ที่จะออกมาป่าวประกาศเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิด คือถ้าพี่ๆวันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับ จริงๆแล้ว ทั้งผมแล้วก็ เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกัน ที่จะแบบ ถอยความสัมพันธ์ ออกมาก่อน
ตอบว่ามันยากไหมครับเพราะว่านอกจากความรักแล้วมันมีความผูกพันตั้งแต่เพื่อนจนมาเป็นแฟนกันจนมาเป็นตรงนี้
ก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วกัน
ระยะเวลามันอาจทำให้คนเองรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะต่อ
คือสุดท้ายแล้วการที่เราพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วอะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียดายหรอก เพราะว่าเราตัดสินใจกันมาอย่างดี เราคิดกันมาอย่างดีแล้ว เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มันมีปัญหาอย่างที่ผมบอก คือสุดท้ายแล้วอะ เราโตมาด้วยกันแหละครับ คือการที่เราถอยนี้สุดท้ายแล้ว เราก็คงยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่ ผมไม่ได้อยากตอบแค่ผมไม่ได้เดี๋ยวสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วผมอยากส่งทางให้มัน
ข่าวมันลงก็เลยต้องถามว่าข่าวมันลงว่าเนี่ย ไหมที่จะเขียน มาสวนให้คนนะ สามเดี๋ยวพวกพี่ อะไรนะ ก็ให้เมคชัวร์ว่าข่าวจริงไง